เกาหลีเหนือลดบทบาทก้าวร้าว เตรียมเปิดโต๊ะเจรจาเกาหลีใต้พุธนี้ เทรนด์การดูแลสัตว์เลี้ยงในอเมริกาเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะการรักษาพยาบาลสัตว์ ใช้เครื่องมือทันสมัย ไม่ต่างจากการรักษามนุษย์ จากนั้นชมบรรยากาศการแข่งขันงัดข้อด้วยนิ้วเท้า จัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ
ครับในช่วงสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงเกาหลีเหนือนะครับก็แสดงความก้าวร้าวนะครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าพี่แกเนี่ยเล่นประกาศว่าจะยิงขีปนาวุธใส่เกาหลีใต้ญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดานะครับ แกบอกว่าจะยิงด้วยขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับ ก็เล่นเอาตกอกตกใจไปตามกันนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะเชื่อว่าเกาหลีเหนือเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีที่สูงพอ
อือฮึ
ในการผลิตหรือว่าสร้างอาวุธที่ว่าติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับ แต่ถ้าเกิดยิงขึ้นมาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธธรรมดาหรือว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าทำลายล้างแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องได้นะครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะสถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ เนื่องจากว่าทางเกาหลีเหนือค่ะ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนท่าทีอยากจะเจรจากับเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการตอบสนองทันที โดยที่ทั้งสองฝ่ายค่ะ ก็มีการส่งตัวแทนมาพูดคุยเจรจากันที่หมู่บ้านบริเวณชายแดน เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ตกลงกันด้วยว่าจะมีการเจรจาระดับรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี เพื่อที่จะยุติความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนี้ค่ะ และการเจรจานะคะก็จะมีขึ้นในวันพุธนี้ค่ะ
ครับการเจรจาที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าพูดถึงในระดับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ
ค่ะ
สอง ปีนะครับโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเปิดคุยกันเนี่ยที่หมู่บ้านปันมุนจอมนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นรอยต่อชายแดนระหว่างสองประเทศนี้นี้นี้เองนะครับ
อืม ค่ะ
หมู่บ้านนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทั้งเกาหลีทั้งสองประเทศนี้นะครับเจรจาพักรบกันนะครับ
อืม
ลงนามกันหลังจากเกิดสงครามเกาหลีเมื่อสักประมาณ
ค่ะ อืม
หกสิบ ปีก่อนนะครับ การเจรจาเนี่ยกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ เริ่มเมื่อวันอาทิตย์กว่าจะจบลงเนี่ยเช้าวันจันทร์เลยทีเดียวนะครับ
อ
เมื่อเช้านี้เองนะครับ
ืม
โดยใช้เวลาพูดคุยกันเนี่ยนานถึง สิบแปด ชั่วโมงเต็มๆเลย ก่อนจะได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเปิดการเจรจากันในระดับรัฐมนตรีนะครับในวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับที่กรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้นั่นเอง
อืม
แล้วก็จะพูดคุยกันเนี่ยรวมแล้ว สอง วันนะครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องหลักๆนะคะที่คาดว่าจะนำมาขึ้นโต๊ะคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของอนาคตของอุตสาหอุตสาหนิคมอุตสาหกรรม KAESONG ค่ะ ที่ทางการเกาหลีเหนือเขาได้สั่งปิดไปตั้งแต่เดือนเมษายน พร้อมทั้งขับไล่เจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้ออกจากพื้นที่จนหมดเลย ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะคะไม่น้อยเลย นอกจากนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่เกาหลีใต้เนี่ยต้องการให้เกาหลีเหนือยอมเปิดภูเขาคุมกัง เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือว่ากรุ๊ปทัวร์จากเกาหลีใต้สามารถกลับขึ้นไปท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงมีการรื้อฟื้นกิจกรรมพบญาติที่พลัดพรากกันตั้งแต่ในช่วงสงครามเกาหลีด้วยค่ะ
남 북 당 국 사이 의 회담을 이 천십삼 년 유월 십
ครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการพูดคุยกันเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยยาวนานถึง
อืม
สิบแปด ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นที่น่าพอใจนะครับว่า
ค่ะ อืม
มีหลายข้อเลยที่ว่าพูดคุยกันแต่ก็ยังมีหลายประเด็นเหมือนกันนะครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นไม่ตรงกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคณะผู้แทนที่จะร่วมการเจรจาในวันพุธ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
โดยทางฝ่ายเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะแน่นอนแล้วนะครับว่าคนที่จะเข้าเจรจาเนี่ย
อือฮึ
ก็คือรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาตินะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ฝั่งเกาหลีเหนือเองเนี่ยยังไม่ยอมบอกด้วยซ้ำเลยนะครับว่าจะเอาใครเนี่ยเป็นตัวเอ่อเป็นผู้นำในการเจรจานะครับแต่ต้องเป็นระดับรัฐมนตรีตามที่ตกลงกันไว้นั่นเองนะครับ
อืม ค่ะด้านนักวิเคราะห์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีเหนือเนี่ยก็ให้ความคิดเห็นว่าการเจรจาครั้งนี้ค่ะคาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันพุธนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือก็เคยมีประวัติชอบเลื่อนนัดชอบเบี้ยวนัดในวินาทีสุดท้ายอยู่บ่อยครั้งค่ะโดยมักจะอ้างเหตุผลเรื่องของไม่พร้อมทางเทคนิคอยู่เสมอแต่ว่าที่บอกว่าการเจรจาเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนค่ะก็เนื่องจากว่านายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนที่เพิ่งจะเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการรับปากค่ะกับประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐว่าจีนจะพยายามโน้มน้าวให้เกาหลีเหนือยุติโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้โดยเร็ว ซึ่งถ้าจีนพูดอย่างนี้เนี่ยเกาหลีเหนือก็จะต้องรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามค่ะ เพราะว่าจีนเนี่ยถือว่าเป็นมิตรประเทศที่ดีของเกาหลีเหนือแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเพียงประเทศเดียวของเกาหลีเหนือเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยเป็นห่างหายกันไปนานกว่าสองปีในระดับเจ้าหน้าที่นะครับถ้าพูดถึงในระดับรัฐมนตรีเนี่ยก็คือหกปีแล้วนะครับที่บ้านพี่เมืองน้องที่กลายมาเป็นศัตรูเนี่ยไม่ได้คุยกันนะครับและความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มตึงเริ่มตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับหลังจากเกาหลีเหนือเนี่ยทดลองอาวุธนิวเคลียร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งผลก็คือเกาหลีเหนือถูกสหประชาชาติหรือว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยู เอ็น นะครับเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรลงไป ซึ่งเกาหลีเหนือก็ตอบโต้เลยนะครับด้วยการขู่จะยิงขีปนาวุธใส่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาจนคาบสมุทรเกาหลีนี่ต้องบอกว่าร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ก็จนกระทั่งนายคิมจองอึนค่ะ ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ มีท่าทีเปลี่ยนแบบกระทันหันเลย ลดความก้าวร้าวลงค่ะ ไม่มีการขู่นู่นขู่นี่เหมือนที่ผ่านๆมา และที่สำคัญค่ะ ยังบอกว่าพร้อมที่จะคุยกับเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งด้วย ซึ่งพอเกาหลีเหนือทอดสะพานให้ในขนาดนี้ เกาหลีใต้เขาก็รับทันทีค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็เลยได้มานั่งพูดคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเพิ่งจะพูดคุยเสร็จเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เอง หลายฝ่ายค่ะก็เตือนว่าอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากนักนะคะกับการเจรจาที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะเคยมีบทเรียนให้จดจำกันมาแล้ว ว่าเอาแน่เอานอนกับเกาหลีเหนือเนี่ยก็คงจะยาก บางทีเนี่ยอยากจะคุยก็คุย แต่ว่าบทจะล้มโต๊ะเกาหลีเหนือก็เคยทำมาแล้วเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่ครับก็เราก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าวันพุธนี้เกาหลีทั้งสองเกาหลีเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมานั่งโต๊ะคุยกันได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เกาหลีเหนือก็เบี้ยวบ่อย
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ มองโลกในแง่ดีแล้วกัน หวังว่าการเจรจาครั้งนี้จะเกิดขึ้น แล้วก็มีการตกลงอะไรที่ตกลงกันได้ และในฐานะคนไทยเชื่อว่าอยากให้เรื่องของความตึงเครียดเนี่ยสงบลง เพราะว่าหลายคนอยากไปเที่ยวเกาหลีแล้ว แล้วก็อยากจะไปแบบสบายใจด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ